สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทย ไปกับบิ๊กแอ๊ด ไปที่ไหนแล้วมีความสุขเพลิดเพลิน ประทับใจถูกใจมักจะมาบ่อยๆ ไปเที่ยวมาเที่ยวที่นี่บ่อยๆ ถูกใจ เพลินเพลินจริงๆ
เอตัมมังคลโมตมังอารติวิรติปาปามาตปานาจะสัญญโมอาปมาโตจะธัมเมตุเอตัมมังคลโมตมังคารโวจะนิวาโตจะสันโตติ ยุตากาเลนะธรรมาสวนังเอตัมมังคลโมตมังคันติจะโสวจาตตาสมนานัน สนังกาเลนะธรรมสากาชาเอตัมมังคลโมตมัง มาตปานาจะสัญญโมอาปมาโตจะธัมเมตุเอตัมมังคลโมตมังคารโวจะนิวาโตจะสันโตติ ยุตากาเลนะธรรมาสวนังเอตัมมังคลโมตมังคันติจะโสวจาตตาสมนานัน สนังกา
รายการของเรา นะครับก็คิดว่าจะ เป็นแรงบันดาลใจเล็กๆ เผื่อท่านคิดถึง วัดวาอารามคิดถึงครูบาอาจารย์ ไปไหว้พระไปทำบุญไปนั่งสมาธิ เดินจงกรมหรืออะไรอะไรก็ได้ที่ท่านมีรอยยิ้มมีความสุข ในสถานที่วัดวาอารามสืบพระศาสนา ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ พระประธาน นั้นองค์สีทององค์ใหญ่มาก นะครับ สวยงามวิจิตรเพลิดเพลินจิตใจทีเดียวนะครับ ผมชื่นใจ ชื่นใจยกมือสาธุท่วมหัวครับ
ก็ได้รักษา